น้องนี่คือ
เยอะ มันเยอะไปหมดนะคุณชูวิทย์กับคุณอนุทินคุณชูวิทย์กับทนายตั้ม
คุณชูวิทย์ เออ เมื่อวานทนายตั้มออกมาแถลงแล้วก็คืออาจจะเป็นการเคลียร์แหละคุณผู้ชมครับเพราะว่ามันมีบางคำถามที่อาจจะยังเป็นข้อสงสัยอยู่
เวลาเดินทางเนี่ยเราเดินทางผมถือว่าเป็นความผิดผม พี่โจ๊กก็โทรมาหาผม
ก็หายไปนานเหมือนกันเนาะ
ร่ำรวยผิดปกติ
นะครับแล้วเขาก็
เออ
ใช้ชีวิตหรูหราห้าดาวอะไรประมาณนี้คุณผู้ชมครับ
บอกเหมือนกับพี่สอนน้องเลยนะว่า ตั้มรู้ใช่ไหมว่าผิดพลาดอะไรยังไงเป็นบทเรียนของตั้ม
เมื่อวานนี้ทนายตั้มเนี่ยออกมาตั้งโต๊ะแถลงนะครับ
นะแล้วก็อย่าทำผิดพลาดอะไรอย่างนี้อีก
อ่ะก็คือพูดถึงการเคลียร์ประเด็นต่างๆ
ผมก็ขอโทษพี่โจ๊กว่าทำให้พี่โจ๊กเนี่ยเดือดร้อน
โน่นนั่นนี่อ่ะไหนลองฟังบางช่วงบางตอนที่ทนายตั้มแถลงหน่อยครับ
นะครับเพราะว่าที่ผมได้ไปโพสต์ลงในเฟซตามข้อเท็จจริงพี่ชูวิทย์เขารับมาตรงนี้แล้วเพียงแต่ว่าไอ้ตรงเงินห้าสิบล้านที่ผมบอกว่าต้องให้ตำรวจสืบสวนเนี่ยนะครับอันนี้ก็ต้องให้ตำรวจสืบสวนไปนะครับแล้วผมก็ไปทำตามกระบวนการแล้วคือหลังจากที่มีข่าวมาผมก็ได้เข้าไปที่กองปราบให้ข้อมูลที่ผมรู้ทั้งหมดกับทางกองปราบแล้ว
อันนี้เป็นการตอบคำถามหรือชี้แจงประเด็นที่ว่าเกี่ยวข้องกับเว็บพนันรับเงินเข้ามาหรือเปล่า
วันนี้ผมมาผมก็จะยืนยัน
สารวัตรสัวเงินห้าสิบ
เออก็
นะครับว่าที่
ล้านตอนนู้น
ยินดีให้ตรวจสอบเส้นทางการเงินนะครับคุณผู้ชมครับเห็นว่าให้ข้อมูลกองปราบไปหมดแล้ว
มีการกล่าวอ้างว่าผมเกี่ยวข้องว่าอย่างที่พี่อ้อยเขาบอกครับเวลาเดินทางเนี่ยเราเดินทางผมถือว่าเป็นความผิดผมพี่โจ๊กเขาก็โทรมาหาผมแล้ว
ส่วนเรื่องของชีวิตหรูหรา รายได้ของบริษัทเป็นทนายความโน่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยเมื่อวานเนี่ยเห็นว่ายืนยันว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ได้มามันมาจากการทำงานทั้งหมดและก็เสียภาษีตามที่สรรพากรยื่นมาถูกต้องทุกอย่างครบถ้วนนะครับ
ภาค
ครับ
ไม่มีการหลบเลี่ยงใดๆ
เคยทำมาแล้วนะ
รายได้ของบริษัทปีหกห้า
ใช่ครับผมได้ยื่นภาษีหลายครั้ง
มีรายได้ทั้งหมดยี่สิบสองล้าน
ก็เยอะอยู่นะ
เยอะอ้าวก็โตทนายเขา
อุ้ยบริษัททนายได้รายได้เยอะขนาดนี้
ว่าความลูกความเขาเยอะ
ทำไมเราไม่เรียนกฎหมายตั้งแต่ต้น
นี่ไงเห็นไหม <laughs> เห็นว่าล่าสุดนี่ก็จ่าย ภาษีไปประมาณล้านกว่าบาทครับ
ไม่รู้ว่าผมต้องเสียภาษีเท่าไหร่แต่ผมเสียภาษีทุกเดือนเนี่ยเยอะอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันมีทั้งภาษีแวตภาษี อะไรสองสามตัวที่ผมจะต้องโอนจ่ายอยู่ทุกเดือนนะครับแล้วก็ ของบริษัทษิทราลอเฟิร์มเนี่ยเรามีผู้ผู้ตรวจบัญชีนะครับแล้วก็ส่งสรรพากรอันนี้เราก็ยินดีให้ตรวจสอบได้ทำงานผมทำธุรกิจนะครับเป็นธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายผมรับเป็นที่ปรึกษาหลายบริษัทนะครับแล้วรับว่าความด้วยนะครับแล้วก็ปีล่าสุดนะครับผมยื่นภาษีบุคคลธรรมดานะครับเดี๋ยวให้ผมให้พี่ๆสื่อมวลชนดูว่าผมยื่นเยอะแค่ไหน นะครับ อันนี้ผมปิดที่อยู่ไว้นะครับ ปีสองห้าหกห้าเนี่ยอันนี้เป็นภาษีบุคคลธรรมดาผมจ่ายภาษีไปล้านกว่าบาท
อ๋อก็แสดงว่าบุคคลธรรมดากับภาษีบริษัทแยกกัน
แยกกัน
แยกกันจ่ายอ่ะคุณผู้ชมครับนอกจากนี้ก็ยังเชิญลูกความชื่อคุณอ้อยมาช่วยยืนยันข้อเท็จจริงเพราะว่าคุณอ้อยเนี่ยเป็นคลิปอะไรคลิปตอนที่มีตำรวจท่องเที่ยวสองนายไปช่วยยกกระเป๋าให้
อ๋อ ยกกระเป๋าตกลงยกกระเป๋าให้คุณอ้อย
จะไม่ใช้ชื่อนามสกุลจริงแล้วกันเพราะว่า
ก็บอกว่าไม่ได้รู้จัก
เออ
อยู่ๆก็มีตำรวจมาช่วยยกให้เองนะครับไม่ได้มีอภิสิทธิ์ใดๆส่วนประเด็นภาพกับบิ๊กโจ๊กระหว่างบิ๊กโจ๊กกับทนายตั้ม
ครับ
หน้าฟุตบาท
ยอมรับว่าสนิทสนมกันจริง
ครับ
สนิทมาห้าปีแล้วรักเหมือนพี่ชาย
อืม
แล้วก็เวลาเอาภาพอะไรไปลงแล้วก็ทำให้มันมีข่าวขึ้นมาตอนนี้เห็นว่าคุยกับบิ๊กโจ๊กเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
นะครับว่า มีการกล่าวอ้างว่าผมเกี่ยวเพราะว่าอย่างที่พี่อ้อยเขาบอกครับเวลาเดินทาง
อ่ะทนายตั้มก็ตบท้ายบอกไม่เป็นไรใครจะพูดอะไรก็ว่าไปเดี๋ยวให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ก็แล้วกัน
ถือว่าเป็นความผิดผม พี่โจ๊กเขาก็โทรมาหาผมแล้วนะครับแล้ว
ครับ
วันดี สนุกฟรี ดีทุกวัน วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้